นี่เอาคุณจับคุณจับคุณจับให้มันตรงซี่หน่อย ตรงที่มีไฟอ่ะตรงที่มีไฟ นายเข้าทางไหนคุณ ฮะ ไหน ทอดเกลือกปะ ทอดเกลือก ไม่ต้องทอดแม่ทอดไม่ได้ นี่เห็นไหมเนี่ยเขาบอกเขาปิด6 โมงเย็น อ้าวนี่เรามาถึงแล้วพี่คุณ นี่พอเจอต้นนุกพอแล้ว เอาเล่นเลยเนี่ยครับรถเนี่ย อ๋อแต่มันต้องยอดเลี้ยนอ่ะนุ้ย นูโซนฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ตรงนู้นนุ้ยไปเล่นโซนฮาร์เบอร์แลนด์ว่า ไปเล่นโซนฮาร์เบอร์แลนด์ว่าไป ไปโซนฮาร์เบอร์แลนด์ว่าเลี้ยนเดี๋ยวขยอด นี่เรากำลังทะลุมาโซนฮาร์เบอร์แลนด์ครับ คิดขับเด็กเดียวโซนเด็กเด็กโตเห็นไหม นี่โอ้ยมีอันนี้ด้วย มียอดเลี้ยนอีกแล้ว เอาไปคุ้นข้าวไปแล้วครับ เอาไปเลย เล่นเลยเล่นเลย โอ้โห ตาใจเขาเลยดิ อันนี้คือไอ้เนี่ยแข่งกันนะแข่งกับเพื่อนนะ ฮะ เอาเนี่ยเพื่อนเขาเล่นด้วยเนี่ย เอาเห็นไหม มีท่าไปเล่นด้วยแล้วนะก็วิ่งแข่งกับคุณเนี่ย โอ้โห
เอาลูกบอลหนึ่ง
ลูกบอลนะลูกบอลนะพอนั่งทับอยู่อ่ะ
นี่หนังค่ะนี่
ขนาดนั้นเหรอเคฟ เอา อะไรได้ทำไหมดิ เอา ไอ้เข้มไปไหนวะ เข้มไปไหนวะ ไอ้เข้มไปไหนวะ ไอ้เข้มไปไหนวะ ไอ้เข้มไปไหนวะไอ้เข้มไปไหนวะ ไอ้เข้มไปไหนวะ เฮ้ย เข้มไปไหนวะ คุณ เข้มปีคุณเขาชายวิ่งน้องนี่คาดเลยเหรอ ฮะ นี่แหละปีคุณนี่เห็นยังโอ้โหเดี๋ยวของเขาพังอ่ะเดี๋ยว เอา นี่ดึงลูกบอลไปดิเข้มมาดึงลูกบอลมันไปคุณดิ ไม่มันต้องหนังแล้วจับจับที่หัวแล้วก็ดึงเลย นั่นแหละแล้วก็ <laughs> เอาดึง ดึงดิดึง
เอาไว้ก็ได้
ดึงเลย
เอาไว้เลย ไปพาเลย
เข้มเอาไง
แม่ทำไมวันนี้มันไม่มีบอลเลย ทำไมมันไม่มีบอล
ไม่มีแล้วนะ บอลลูกบอลนะเขาน่าจะเก็บไปหมดละมั้งเขารู้ว่าคุณจะมาไง พอเขารู้ว่าคุณมาเขาเก็บลูกบอลหมดเลยไง
Oh no!
โอ้ยมันย้อนแสง อ๋ออันนี้มีของเล่นด้วยนี่ เข้มมุนได้ใช่ไหม นี่ครับนี่คือโซนคิดขับทั้งหมดเลยนี่ นี่ตรงนี้เป็นโซนอะไรนี่ นี่ตรงนี้เป็นโซนศิลปะการประดิษฐ์ครับนี่ตรงนี้เป็นโซนเล่นเกม นี่ตรงนี้เป็นโซนของเล่น นี่ข้างในนู้นจะเป็นพวกของเล่นยอดเลี่ยนครับนี่ ยอดเลี่ยนละเล่นละนกดี อันนี้มันโลตัสแต่ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อะไรครับ เดี๋ยวรอน้องก่อนเนี่ย คุณเล่นอันนู้นดิคุณก็เล่นอันนั้นดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่เอาคุณจับคุณจับคุณจับให้มันตรงซี่หน่อย ตรงที่มีไฟอ่ะตรงที่มีไฟ ยิงตรงที่มีไฟ พี่คุณเริ่มมันแล้วครับ ยิงช่องไฟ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 
อันไหนมีไฟยิงเลย
ไฟไฟไฟแหล่หน้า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 ครับแหล่หน้าแหล่หน้า โอ้ลูกกระสุนไม่อันเลยครับ หน่วยยิงตรงไฟที่มันมีไฟอ่ะ ทันเปล่าทันเปล่าเร็วเร็วเร็ว ฝึกสายตาด้วย อ้าวได้เท่าไหร่เอายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด อ้าวเซ็ตพอเลยนี่ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเอาพอเล่นเองครับพอเล่นเองครับพอเล่นเอง นี่ไงล่ะ นี่ไม่ต่างกับพี่คุณเลยครับ โอ้ เอาคุณต่อคุณต่อพอไม่ไหวแล้ว ทันเปล่าทันเปล่า โอ้โหเรียบร้อย
เอาแข่งกันแข่งกัน
ได้กี่คะแนนนั้นน่ะมันไอ้นี่มันคือกี่คะแนนอ่ะ3กับ3เนี่ยฮะ
ไม่น่าจะใช่
ฮะ63หรือ83หรือเท่าไรเนี่ย เอาถือว่าพี่คุณชนะละกัน นี่ พี่คุณก็ได้เล่นเกมเพโฟครั้งแรกเลยครับนี่ดูครับนี่เขาเล่นโมไซค์ครับแรกครับ อ้าวชนนะดิ เลยปล่อยโชว์เขาเลยครับชนนะเลยถอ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 ย ถอย เอาไปเดินหน้า เดินหน้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปไปแล้วไปเลย โอ้โห โอ้โหคนขับมอเตอร์ไซค์นี่เมารถแน่เลยว่ะ เอาออกไปนอกถนนละคุณ หรือวิ่งกันตรงถนน เอาพรลาว <laughs>
ถุงเข้าไปแล้วเหรอ อันนี้คนวางสนุกเหรอ หาอะไรพี่ขุนพี่ขุนหาอะไร หยิบมาดิลูก
เก็บเริ่ม เก็บเริ่ม ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้